มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวไสดีวะ
เฮ้ย บ่ไปดอกเว้ย เดี๋ยวพ่อฮ้ายเว้ย
มื้อวานเฮาไปหาจับนกเด้ครับพี่
บ่ได้ บ่ได้ พ่อฮ้าย พ่อฮ้าย เห็นบ่ มื้อวานพ่อฮ้าย
เฮ้ย ก็ลอยไปแล้วบ่ฮู้จักดอกพี่
เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้ มึงคิดเบิ่งดีๆ นี่แหม เฮากลับมาเฮาบ่ได้กินข้าวเด้ คันเฮาไปเที่ยวไกล
เอ๊ะ พี่ก็ เฮาก็ค่อยๆ หมุนไปตั๊ว
เฮ้ย มึงเชื่ออ้ายนี่ อ้ายอยู่มาก่อน พ่อลาวฮ้ายคือหยังนี่ ขนาดพ่อขึ้นหลังคาลาวยังฮ้ายเลย พ่อหลังฟ้า มันจะฮ้ายมันไปหั่นไปนี่ มันต้องฟ้าวโดดลงมา ย้านลาวตีเว้ย เออ นี่ลาวนั่งอยู่ใกล้เฮานี่ มึงเห็นบ่นี่ กูมาสืบแล้วนี่ นี่ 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 ลาวถ่ายกล้องเฮาอยู่นี่ มึงเห็นบ่ ห่าเอ้ย บ่จักหยัง
เฮ้ย บ่ได้ไป เสียดายเด้วะ เซ อ้ายนี่บ่ใจวะ
เอ้ย ใจหยังนี่ ลาวจอบฟังเฮาคุยกันอยู่นี่ มึงคือปึกแท้บักห่ามึงเอ้ย ซั่วได้ซั่วดีนะมึง กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว ยามเว้ากันน่ะอย่าให้ลาวได้ยิน ห่ามึงเอ้ย หึ กัดคอตายมึง ห่ามึงเอ้ย เล่นอยู่แถวนี้ล่ะ ไป อ้ายจะพาขี่มอไซค์ เฮ้ย ห่ามึงเอ้ย